ดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องก็คือเรื่องความโลภ นะครับ ความโลภเป็นกิเลสอย่างหนึ่งของมนุษย์ นะครับทำให้เกิดปัญหามากมายในโลกใบนี้ เนื่องจากความโลภเนี่ย ความโลภเป็นส่วนหนึ่งแค่นั้นเองยังมีความโกรธความหลงอีก นะครับที่เป็นกิเลสอะไรพวกนี้ และก็มีความโลภขึ้นเมื่อไหร่ก็ก่อให้เกิดปัญหามากมายตามมา อะไรบ้าง นะครับ อาจจะเกิดการเอารัดเอาเปรียบชิงดีชิงเด่นกันเลยถ้าเกิดมีความโลภเมื่อไหร่ เนื่องจากทรัพยากรมีจำกัดก็ต้องแย่งกันเกิดการทำร้ายฆ่าแกงกันก็มี มีตัวอย่างให้เห็นมากมายบนโลกใบนี้ นะครับ เกิดอาชีพที่ไม่สุจริต เนื่องจากความโลภเนี่ยอยากได้ อยากรวยเร็ว ที่เราชอบ เรียกว่าไอ้เทาๆทั้งหลายเนี่ย นะครับไม่ว่าอาชีพหรือพฤติกรรมเทาๆอะไรพวกนี้ เช่นค้ายาเสพติดค้าผิดขาของผิดกฎหมาย ของเถื่อนอะไรพวกนี้หนีภาษีอะไรพวกนี้ ขายของออนไลน์หลอกลวงเขา นะครับ สั่งรับเงินไปแล้วแต่ไม่ส่งของให้หรือว่าส่งของผิด หรือว่าจงใจส่งของที่ไม่ตรงสเปคอะไรพวกนี้ นี่ถือเป็นอาชีพเทาๆทั้งนั้นนะทำให้คนอื่นเดือดร้อน เนื่องจากความโลภนี่แหละ อยากได้ของคนอื่นอยากได้มาก อีกประการก็คือเกิดปัญหาคอร์รัปชันทุกหย่อมย่าทุกวงการ คือขอให้ได้เงินมาก็ทำได้ทุกอย่าง ไม่รู้ว่าโทษหนักถึงขั้นยึดทรัพย์ติดคุกก็ไม่กลัวกันเลย นะครับ ขอให้ได้เงินมานี่ทำได้หมดทุกอย่าง แม้จะฆ่าแกงก็ยอมมีเห็นทุกวงการ นะครับ อีกประการคือประเทศชาติมันจะล้าหลังไม่มีงบประมาณไม่มีเงินทองมา มาพัฒนาประเทศ นะครับ ทำให้ประชาชนอยู่อย่างลำบาก นะครับ คนรุ่นใหม่ก็จะไม่มีอนาคตไม่มีงานไม่มีเงิน อาจจะถึงขั้นย้ายประเทศไปเลย ในคนรุ่นใหม่บางคนหรือไปทำงานที่อื่นในต่างประเทศ ซึ่งทุกวันนี้คนไทยก็ไปทำงานต่างประเทศจำนวนมาก เนื่องจาก มีค่าแรงที่ดีกว่าสวัสดิการที่ดีกว่ามีเงินเก็บได้มากกว่า สามารถตั้งตัวได้เร็วกว่า อะไรพวกนี้ นะครับ นอกจากนั้นทำให้ประเทศเราเต็มไปด้วยนิสัยคนขี้โกงมากขึ้นเพราะโลภอยากได้เงินมากๆนะครับ ทำให้โกง หนี้ เกิดหนี้เสียในระบบมากขึ้น ในระบบธนาคารรวมถึงนอกระบบด้วย ทำให้มีผล กระทบต่อระบบธนาคารได้ในอนาคตข้างหน้า นะครับ อีกประการก็คือประชาชนก็เป็นหนี้มากขึ้น คือใช้จ่ายเกินตัว ทั้งในระบบธนาคารและนอกระบบธนาคาร ไม่รู้จักประมาณตัวเอง โดยเฉพาะหนี้ครัวเรือนเห็นชัดเจนสูงมาก ดังกล่าวแล้วเกิดจากการใช้จ่ายเกินตัว รสนิยมสูงอะไรพวกนี้ไม่ประมาณตนเอง โลภมากเกินไป อยากได้โน่นได้นี่เต็มไปหมด ไม่รู้จักพอ นะครับ ดังนั้นเราต้องลดความต้องการตัวเองอย่าโลภมาก ต้องประเมินตัวเองว่ามีกำลังขนาดไหน ถ้าเราไม่โลภก็จะประกอบอาชีพสุจริต ปรากฏการณ์ดังกล่าวก็จะไม่เกิดขึ้น นะครับ เห็นแล้วยังต้องอย่าโลภเด็ดขาด นะครับ อย่ากิเลสมาก นะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ